สวัสดีครับ พบกับ Crazy Movie ช่องบ้านหนัง วันนี้จะมาสปอยยับๆกันเหมือนเดิมนะครับ กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Long Weekend เป็นภาพยนตร์ในปี สองพันห้า เมื่อน้องชายอกหักเลยอยากจะหาหญิงฟันให้ได้ก่อนวันหยุดยาว พี่ชายเลยบอกว่าจัดให้ ความฮาจึงเกิดขึ้น เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยนะครับ พระเอกของเรานะครับ ชื่อว่าเอ็ด เขาชอบถ่ายโฮมวิดีโอเก็บไว้ตั้งแต่เด็กๆ เก็บไว้มากมายเป็นร้อยๆม้วน เขาไม่สนอะไรนอกจากการถ่ายวิดีโอ เอ็ดมีพี่ชายสุดหล่อสายหื่นชื่อว่าคูเปอร์ ที่รักในการแสดงหวังว่าในอนาคตจะเป็นดาราฮอลลีวูดให้ได้ แต่ตอนนี้ตกงานเป็นแค่เด็กเสิร์ฟ เอ็ดเจอกับแฟนคนแรกตอนเรียนมหาวิทยาลัย เอ็ดได้เข้าทำงานบริษัทโฆษณายักษ์ใหญ่นะครับ เอ็ดเป็นมือหนึ่งที่นั่น ได้รางวัลมากมาย เป็นที่รักของเจ้านาย แต่แล้วก็พลิกผัน เมื่อเอ็ดจับได้ว่าแฟนของเขามีอะไรกับเพื่อนสนิท เอ็ดถามว่าเกิดอะไรขึ้น เคที่แฟนของเอ็ดก็ไม่ตอบนะครับ มันอมน้ำอะไรไว้จนต้องกลืนลงไป เอ็ดไม่โกรธเคที่นะครับ กลับยอมรับได้ซะอีก แต่เมื่อเอ็ดเห็นว่าทั้งคู่อัดวิดีโอตอนมีอะไรกันด้วย ทำให้เอ็ดโกรธมากรับไม่ได้ เขาย้ายออกจากบ้าน แถมยังเอาโฮมวิดีโอที่เคยถ่ายไว้ทั้งหมดมาทิ้ง และสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ถ่ายวิดีโออีก หนึ่งปีผ่านไปตั้งแต่เอ็ดเลิกกับแฟนไปนะครับ เขาไม่สามารถคิดงานโฆษณาดีๆออกมาได้เลย บริษัทประกันภัยลูกค้ารายใหญ่จะยกเลิกสัญญาอีก เจ้านายเรียกเอ็ดไปคุยที่ห้อง บอกว่านายถูกไล่ออก เอ็ดเลยขอแก้ตัวนะครับ ว่าจะทำโฆษณาให้ถูกใจบริษัทประกันภัยและกลับมาต่อสัญญากับเราให้ได้ เจ้านายก็ตกลงนะครับ ถ้าทำได้นายได้อยู่ต่อ แล้วยังได้ห้องทำงานนี้ไปด้วย แต่เอ็ดมีเวลาคิดงานแค่สามวันเท่านั้น เอ็ดรีบกลับบ้านเพื่อไปคิดงาน กำลังขึ้นลิฟต์เห็นว่าไม่มีคนนะครับ เลยขอตดระบายความเครียดซะหน่อย ตดแบบที่ไม่เกรงใจใครเลยนะครับ แต่ก็มีสาวสวยเข้ามาในลิฟต์พอดี เอ็ดเลยแก้ตัวไปว่ามันน่าจะมีแมวกับหนูที่ไล่จับกัน แต่ออกมาไม่ได้เลยมาตายแถวนี้แน่ๆ สาวสวยบอกขมคอเลย เมื่อกลับไปถึงห้องคูเปอร์พี่ชายของเอ็ดรอเซอร์ไพรส์วันเกิดอยู่ วันนี้เป็นวันเกิดของเอ็ดนะครับ คูเปอร์ซื้อกล้องวิดีโอเป็นของขวัญให้ เอ็ดก็ไม่สนใจ บอกว่าฉันจะต้องทำงานสำคัญส่งให้ทันวันจันทร์ คูเปอร์ก็เซาซีชวนเอ็ดออกไปเที่ยวฉลองวันเกิดให้ได้ จนเอ็ดใจอ่อนยอมออกไปด้วยกันนะครับ คูเปอร์นัดสาวสองคนเอาไว้ พวกเขาออกไปนั่ง drink กัน เอ็ดปวดท้องเลยขอตัวไปอื้อก่อน กระดาษหมดซะอีก เอ็ดเลยเอาเสื้อกล้ามมาเช็ดก้นแทน แล้วยัดทิ้งไว้ในห้องน้ำ สักพักคูเปอร์ก็ขอตัวบอกว่ามีธุระ ให้เอ็ดช่วยไปส่งสาวที่บ้านด้วย เอ็ดก็ไปนะครับถึงสาวผมบลอนด์จะอ่อยให้เอ็ดตามขึ้นห้องไปเอ็ดก็ไม่รู้เรื่องขอตัวกลับห้องเฉยสาวเซ็งเลยอ่อยแล้วนะเนี่ยเอ็ดกลับมานั่งทำงานคูเปอร์กลับมาเห็นบอกว่าอะไรวะเนี่ยนึกว่านายจะอยู่กับสาวซะอีกคูเปอร์รู้ว่าเอ็ดไม่เก่งเรื่องผู้หญิงแน่ๆเลยจะอาสาสอนวิธีฟันหญิงให้เอง วันรุ่งขึ้นคูเปอร์ให้เอ็ดเอาหนังสือโป๊ที่มีทั้งหมดไปทิ้งซะทั้งคู่เลยช่วยกันหิ้วหนังสือโป๊ไปทิ้งนะครับสามถุงใหญ่ๆเชียว เจอสาวๆมาทิ้งขยะพอดี คูเปอร์เลยให้เอ็ดลองเข้าไปจีบดู แต่เอ็ดทำถุงขาดหนังสือโป๊หล่นเต็มพื้นไปหมด เลยกินแห้วไป คูเปอร์เลยพาไปสนามขี่ม้าที่จะมีแม่ม่ายสาวๆชอบพาลูกน้อยมาที่นี่ คูเปอร์เห็นเหยื่อแล้วเลยให้เอ็ดเข้าไปแสดงฝีมือสิเอ็ดก็เข้าไปชวนคุยนะครับกลับกลายคิดว่าเป็นไอ้โรคจิตทั้งคู่เลยโดนตำรวจไล่จับเลยหนีเข้ามาแอบในโบสถ์ไปเจอกับศพนางแบบสาวเข้าพบคนที่มาร่วมงานศพเป็นสาวๆนางแบบเพียบเลยคูเปอร์อุทานว่านี่มันดงนางฟ้าชัดๆคูเปอร์บอกว่านี่เป็นโอกาสของนายแล้วนะเอ็ดนายต้องได้สักคนแล้วเอ็ดบอกนี่งานศพนะแล้วชุดของเราก็ไม่เหมาะสมด้วยคูเปอร์ได้ไอเดียปลอมตัวเป็นบาทหลวงเข้าไปในงานซะเลย ไปนั่งท่ามกลางสาวๆ หลวงพ่อที่จะกล่าวไว้อาลัยเกิดเจ็บคอขึ้นมาทำให้คูเปอร์ต้องขึ้นไปกล่าวแทนนะครับ คูเปอร์ที่มี skill นักแสดงเลยทำได้ดีเลยทีเดียว แถมบอกว่ารับปรึกษาปัญหาความรักแบบตัวต่อตัว หลังเลิกงานใครมีปัญหาเจอกันได้หลังโบสถ์ เอ็ดเห็นกระเป๋าตังค์ตัวเองหล่นที่โลงศพเลยสะกิดบอกคูเปอร์ทำอะไรสักอย่างสิคูเปอร์บอกไม่ทันแล้วกำลังไว้อาลัยอยู่เดี๋ยวค่อยไปขุดขึ้นมาหลังเลิกงานก็ได้ แต่กลายเป็นว่าศพถูกเผานะครับเอ็ดเสียกระเป๋าตังค์ของเขาไปแล้วเอ็ดเบื่อที่จะต้องทำแบบนี้แล้วเขาคิดว่าแฟนเก่าจะต้องกลับมาคืนดีกันแน่ๆถ้าเขาไปง้อแบบจริงจัง เอ็ดเดินผ่านร้านถ่ายรูปแต่งงานเจอแฟนเก่ากำลังจะแต่งงานกับกิ๊กถึงกับรับไม่ได้เอ็ดเลยตัดสินใจว่าจะต้องหาสาวฟันให้ได้คูเปอร์บอกว่าเดี๋ยวจัดให้ไอ้น้องคูเปอร์เลยพาเอ็ดไปจีบสาวที่ร้านซักผ้าบอกบทให้พูดตามนี้รับรองเสร็จแน่เมื่อเอ็ดพูดตามก็ใช้ได้นะครับสาวติดกับแต่เอ็ดกลับไม่ชอบนิสัยสาวคนนั้นซะงั้นที่ดูเกลียดพวกยิวเอ็ดเลยรีบชิ่งออกมา คูเปอร์พาเอ็ดไปจีบสาวที่ฟิตเนสต่อ เอ็ดจะโชว์หล่อกลับลื่นล้มต่อหน้าสาวซะอีกแห้วอีกแล้วเลยพาไปจีบสาวที่บาร์เอ็ดเจอเหยื่อแล้วนะครับเอ็ดเลยเข้าทำทีไปจุดบุหรี่ให้กลับไปทำไฟไหม้ผมสาวซะงั้นเอ็ดเข้าไปล้างหน้าคิดว่าคงพอแล้วที่จะหาฟันสาว เดี๋ยวไปกินเหล้าสักแก้วแล้วกลับบ้านไปทำงานดีกว่าเมื่อไปนั่งเจอสาวส่งสายตาปิ๊งปิ๊งมาให้ทั้งคู่คุยกันถูกคอเอ็ดเลยไปต่อกันที่ห้องของสาวคนนั้นนะครับเอ็ดกำลังจะได้ฟันสาวแล้วตำรวจบุกเข้ามาจับเอ็ดข้อหาซื้อบริการพอดีเอ็ดก็บอกว่าเปล่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงแบบนั้นนี่เข้าใจกันผิดแล้วเอ็ดเลยต้องเข้าไปนอนในคุกตำรวจจำหน้าได้ไอ้นี่มันโรคจิตที่วิ่งไล่จับเมื่อตอนกลางวันนี่นาตำรวจเลยส่งไปขังกับหนุ่มค้ายาที่กินไวอาก้าจนไอ้นั่นตั้งมาสามวันแล้วคืนนั้นเอ็ดไม่ได้นอนเลยนะครับต้องเอาผ้าห่มกับถาดข้าวมาปิดก้นเอาไว้ตลอดถาดถึงกับงอเลยโดนอะไรวะนั่นคูเปอร์มาประกันตัวเอ็ดในตอนเช้าทั้งคู่ไปแช่น้ำด้วยกันนะครับเอ็ดเลยเล่าถึงผู้หญิงที่เจอเมื่อคืนให้ฟังว่าเขาไม่ได้ซื้อบริการเลยนะทำไมตำรวจถึงมาจับก็ไม่รู้ คุยไปคุยมาคูเปอร์เลยยอมรับนะครับว่าเขาเป็นคนจ้างสาวคนนั้นมาเองเมื่อเอ็ดรู้ทำให้เขาโมโหนะครับคิดว่าคูเปอร์ดูถูกเขาที่ว่าไม่มีปัญญาหาผู้หญิงเองได้ ทั้งคู่เลยทะเลาะกัน คูเปอร์เลยผลักเอ็ดล้มหัวไปโดนเสาทำให้คิ้วแตกเอ็ดเลยเดินออกมาคนเดียวเพื่อจะขึ้นรถเมล์กลับบ้านแต่กระเป๋าตังค์ของเขาโดนเผาไปแล้วมีเงินติดตัวเหลือไม่พอขึ้นรถเมล์เขาก็พยายามอธิบายขอขึ้นรถเมล์หน่อยแต่คนขับก็ไม่ยอมให้เอ็ดขึ้นนะครับเอ็ดไม่พอใจเลยมานอนขวางรถเมล์ซะเลยถ้าเขาไม่ได้ไปก็จะไม่มีใครได้ไปตำรวจเลยเข้ามาจับเอ็ดข้อหาก่อความวุ่นวายแต่แล้วก็มีสาวสวยคนที่เคยเจอในลิฟต์ด้วยกันเข้ามาช่วยเอ็ดเอาไว้บอกว่าเป็นคนรู้จักแล้วยังออกค่ารถเมล์พาเอ็ดกลับบ้านด้วยเธอเลยชวนเอ็ดไปทำแผลต่อที่ห้องเอ็ดจึงรู้ว่าเธอชื่อว่าเอเลนเธอชอบถ่ายภาพทั้งคู่เลยคุยกันถูกคอนะครับจนเอ็ดเผลอหลับไปทางด้านคูเปอร์ที่ไม่เห็นเอ็ดกลับมาที่บ้านเลยเป็นห่วงนะครับออกตามหาจนทั่วตามที่โรงพยาบาลก็ไม่เจอโทรถามเพื่อนๆของเอ็ดก็ไม่มีใครพบ จนคูเปอร์อธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอให้เอ็ดกลับมาปลอดภัย แล้วเขาจะเลิกทำตัวไร้สาระและหันมาจริงจังกับงานแสดง เอ็ดที่เผลอหลับไปตื่นขึ้นมาตอนเช้าพบว่าเอเลนนอนอยู่ข้างๆเอ็ดเลยขอตัวกลับไปทำงานดีกว่าแต่เอเลนบอกให้เอ็ดอยู่ต่อกันก่อนสิอย่าเพิ่งไปแล้วเอ็ดก็ได้ฟันสาวสักทีนะครับพอเอ็ดถึงจุดสุดยอดเอ็ดก็คิดงานออกทันทีเลยรีบกลับไปหาพี่ชายถามว่ากล้องวิดีโอที่ซื้อให้อยู่ที่ไหนจำเป็นต้องใช้ เอ็ดออกไปถ่ายงานแป๊บเดียวเขาก็กลับมา บอกว่าเขาไม่สามารถถ่ายวิดีโอที่ต้องการได้ภายในวันเดียวนะครับถ้าไม่ทิ้งเทปโฮมวิดีโอไปแล้วก็คงทำได้แน่คูเปอร์บอกว่างั้นตามพี่มาเลยไอ้น้อง คูเปอร์เก็บโฮมวิดีโอที่เอ็ดทิ้งเอาไว้ที่บ้านของแม่นะครับ เอ็ดเลยเอาวิดีโอมาตัดต่อทำวิดีโอโฆษณามาเสนองานลูกค้าได้ทันเวลา ลูกค้าชอบผลงานของเอ็ดเป็นอย่างมาก เอ็ดเลยไม่โดนไล่ออก ได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้า ได้แฟนอย่างสมใจ ทางด้านคูเปอร์ได้ทำตามสัญญาไปเป็นนักแสดงอย่างเต็มตัว หนังก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หนังเรื่องนี้ยังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดสอง คะแนนด้วยกันนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่อง Crazy Movie ช่องบ้าหนังกันด้วยนะครับ